อยู่ไหนกันแล้ววะ
อยู่ในประตู
โอเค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 
มานี่มานี่มานี่
เออ อุ้ยเลือด
ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรเอ้ยมาแล้ว มันมาแล้วเพื่อน
แล้วหลบไงวะ
ใครอยู่กับฉัน
หลบไงวะ
น้องเคยอยู่
หลบไงวะ
ใครเข้ามุมวะ
อุ้ยน้องตาย คอหัก
โดนเล่นแล้วน้องยวบยาบแล้ว
สว่างเลย
ตัวตามไปนี่อยู่เลย ผีมันอยู่ไหนนนตัวเห็นก็
ที่ผีมันหัว
เออถ้าเป็นไอ้นี่ดูผีได้นะ
เออตัวไปดูผีนั่นไป
ถ้าเป็นผีดูผีได้นะ
มันน่ากลัวแต่ตัวต้องไปดูผีนน
ผีมันหัวโลนอ่ะมันเป็นคุณยายหัวโลน
ตัวตกใจเลยกันนน
ไม่ มันจะแค่ยายแกคนหนึ่ง ผี
ฮะ นุ่นมีผีก็ มีผีก็
อยู่ไหนวะ
มาฮู้มาฮู้อ้าอยู่ไหนโอ้
นั่นอยู่ไหนกับพวกเนี่ย ฝ้าไปหมด
มันมีที่หลบอยู่นี่
โอ้ยจนกันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแล้ววะ
มันมีที่ซ่อนอยู่นี่
ใช่มันต้องมุดโต๊ะอะ
เฮ้ยเฮ้ยไปห้องน้ำไปซ่อนในห้องน้ำไหม ที่มันแงกคออะ
เราจะอยู่ในห้องน้ำไปจนจบเกมเลยเหรอเพื่อน
ว้า
นี่นี่นี่
อะไรอะไรอะไร
อุ้ยตกใจน้อง ไปฝั่งไหนดีฝั่งนี้เรามายัง
ยังไม่รู้
เราไปจู๊กไหมไอ้นี่ไหมในโรงรถไหมโรงรถจู๊กได้นะ
อืม ว้า อย่าบูลลี่ อย่า
ฟีกสนุกรออีพวกนั้นมา
ว้า หืม
ว่าเล่นคาฟิกสนุกรออีพวกขนมจีนกับมิ้นมาสนุก
อ๋อไอที่ส่งมาให้ในกลุ่มเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มีสองโหมด survive กับคาฟิกถ้าเล่นคาฟิกก็สนุกเพราะว่า
อ๋ออ๋อ
มันจะไล่เก็บของอ่ะแล้วอยู่กันเป็นก้อนอ่ะ
<laughs> เอ้ยสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งหมดสะดุ้งหมด
ไม่มีอะไรห้องเนี้ยไป
ว้า
นี่มา
นี่วิเนมันอยู่นี่
มันอยู่ไหน เออ เออ ฉันจะ
ชีเทพโอ้ยเกมแมน
ฉันจะลุยไปสุดฟ้าคว้าฟันที่ตามหารออยู่ไม่ไกล อยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไร เพื่อน
ฉันจะตามหานายเอง
เดี๋ยวจูให้
นายอยู่ไหนฉันไม่เห็นนายเลย สุพิชาเจ้าอยู่ไหน
อยู่ลงรถ กินขนมอยู่
มันกินขนมได้ด้วยเหรอ
มากูกับกินอยู่
อ๋อ มันทะลุกำแพงได้ปะวะไอ้เหี้ยไม่ได้ ฉันอยู่ในห้องน้ำแต่ฉันเป็นผีห้องน้ำ แล้วลงรถมันอยู่ไหนไม่ทราบ
เพื่อนปล่อยฉันไว้คนเดียวแบบนี้กูก็กลัวเหมือนกันนะ
<laughs>
ตายลากกูเหี่ยวมดวะเฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะเอาที่ โย่4 นาทีเพื่อน
อู้
เราจะไม่เดินไปไหนเราจะอยู่ตรงนี้
นั่งรอความตายสินะนายน่ะ
<coughs>
อุ้ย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 ちょっと待ってちょっと待って
มายัง
มันอยู่ห้องอะไรวะห้องที่มันมีบ่อน้ำอะไรสักอย่าง
คะ
มันมีตัวมันมีครึ่งตัวงงเต็ก
แม่มันมีครึ่งตัวเพื่อน
กำลังเดินตามมันอยู่ครับมันเข้าไปในไหนวะไม่รู้เหมือนกันห้องไหนไม่รู้ประตูใหญ่
ถ้ามันมาลงรถแล้วบอกหน่อยนะ
ห้องรถตรงไหนวะ ที่มันมีเสาใหญ่ปะ
ใช่ที่มันมีเสาสี่ต้นอ่ะ
ตีนะเอ้ย เตี้ยก็เตี้ยเว้ย
จะเดือดจังวะ
ดึง ดึงดิดึงดิ น้องกำลังสำรวจห้อง เป็นน้องที่ทำคีโมมา
อุ้ยอีผี
เฮ้ยเฮ้ยมาเข้าในโรงรถแล้วโรงรถแล้วโรงรถแล้ว สุพิชชาเจ้าอยู่ไหนยายจึงไม่เห็นมองหาเช้าเย็นมีพบพาน
พี่ปีไหนเขาอยู่ติด
จริงกะ
ใช่
ฉันไม่เห็นนายน่ะ
พี่สายคอไปมาทำไมอะ
จริงงับ
คอหักเหรอ
<laughs>
ลงรถมันมีสองที่นะมึง
เอ้ามันออกไปแล้วที่นึง งะ <laughs> อีกสองที่สุพิชา เอ้าผีหายเอ้า เอ้า เออ
อยู่กับกู
<laughs>
แตกเรียบร้อย